เปิดแพ็ค Diamond 1แพ็คครับผม ในราคา 400,000 cash หรือว่า 4 พอลนั่นเองครับผม จัดกันเลยแล้วกันนะครับจะมีก่อนจัดมาดูก่อนว่ามีอะไรกันบ้างครับผม จะมี การ์ดให้เราทั้งหมด 3 ใบนะครับผม จะเป็น110เหมือนกันหมดนะ จะเหมือนกันหมดเลยนะครับผม จะเป็น6ถึง8 7ถึง8แล้วก็การันตี8นะครับผม และให้เงินเรามาเปล่าๆครับผม 7.4 ล้านล้านนั่นเองครับผม พร้อมกับคูปองลดภาษี 35% นะครับ แล้วก็ป้องกันอัปเกรดทุกคลาสครับผม 1-8 ในราคา 1,000 จนถึง 3 ล้านล้านนะครับผม จัดกันเลยแล้วกันครับผม ซึบ แพ็ค Diamond ครับผม รับมันเลยจ้า มีการ์ดทั้งหมดแค่ 3 ใบครับผม เอาเริ่มจาก 6-8 ก่อนเลยละกัน นะครับ กดคำว่าเปิดครับผม โอ้โห ออก 24 EP ไฟใหญ่ครับผม แล้วคือผมรู้ว่าเป็น 24 EP เพราะว่า เฮ้ย คาวิชา8ไหม 8ไหม คาวิชา8ไหม 8ครับผม คาวิชาคาวอสเคเลีย เชี่ย ที่ผมรู้ว่ามันเป็นปี 24 EP อ่ะ เพราะว่า คอมผมมันไม่ไหวเวลาเปิดการ์ดถ้าเกิดมันออก 24 EP อ่ะ คอมผมจะกระตุกมาก แต่6ถึง8เปิดได้ 8 ครับผม คาวอสเคเลีย 30 ล้านล้าน คุ้มจัดครับผมอันนี้ ไปที่ใบที่2ครับผม โอ้โห6ถึง8มาทำมาตรฐานไว้สูงแล้วว่ะ6ถึง8ทำมาตรฐานไว้สูงแล้ว แล้ว7ถึง8กับการันตี8นะน้อง โอ้โห อ่ะคำว่าเปิดเหมือนเดิมแล้วกันครับผม ไป ไม่ใช่ 24 EP ครับผม เป็นไฟใหญ่ครับผม ตัวเล่ ตัวเล่ โอ้โหเราเป็นรอยคีน โอเคครับผม โอ้ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวเล่นะ แต่ว่า เอ้ย ตัวเล่ เออ ใช่ ต้องเป็นตัวเล่ นี่ผมได้มา10 อันนี้อีก10 อีก 18M แล้วนะ 18 ล้านล้านแล้วนะ เอ้ย ผม happy แล้วว่ะ เฮ้ย ผม happy จริงว่ะ โอ้โห ต่อไปครับผม การันตี 8 ครับผม ต่อไปเป็นการันตี 8 จากแพ็ค4พอลนะครับผม โหตอนรอบนี้มันเร็วมากเลยอ่ะ มันยังไม่สุดฟินเลยดิ เปิดเหมือนเดิมครับผม GRU มาเนี่ยว่า โอ้โห ไม่ได้ที่สุดผมบราซิล ST โอ้โห ออกอาร์เซนอล โอ้โห นึกว่าดูอา9จะมา โอ้โห 2ใบหลังคุ้มกว่าการันตี8ไม่คุ้มอ่ะแต่6ถึง8กับ7ถึง8คุ้มกว่าครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันนะครับผม เราได้เงินมาทั้งหมดอันนี้เงินคือเงินกินป่านะครับผม 7.4 ล้านล้านนะครับกับนักเตะที่เราได้มานะครับผมมีคาวิชาคาวาสคิเลียนะครับผม33ล้านล้านครับผม กับอีกลอยคีนครับผม18ล้านล้าน แกลเบ้เคซุสอีก3ล้านล้านครับผม เป็น61ล้านล้านนะครับผมสำหรับแพ็ค4พอลเนี่ยนะครับผม4พอลแล้วผมได้มาทั้งหมด61ล้านล้านก็ถือว่าลั่นๆนะครับผม เอาล่ะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ